มาตามคำเรียกร้องค่ะ มีพี่ เอฟ ซี ขอให้ทำฝอยทองให้ดูนะคะ พอดีเลย ปุ้ยทำถวายพระงานบวชน้องชาย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะแยกน้ำต้อยออกก่อนนะคะ ใช้ไข่เป็ดทั้งหมด เก้าสิบ ฟองหรือ สาม แผงค่ะ เราจะแยกน้ำต้อยไว้ประมาณถ้วยขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปในกระมังหรือว่าชามที่เราจะใช้แยกไข่แดงกับไข่ขาวเลยนะคะ ไข่ที่นำมาทำฝอยทองปุ้ยแนะนำให้ใช้เป็นไข่ใหม่นะคะ เพราะว่าเวลาเราตอกไข่เนี่ยไข่แดงจะไม่ค่อยแตกค่ะ ถ้าเป็นไข่เก่าไข่แดงจะแตกเยอะ แล้วเราจะได้เนื้อขนมน้อยนะคะ เพราะว่าเราใช้แต่ไข่แดงค่ะ ตอนที่แยกไข่แดงให้นำผ้าขาวบางมารองก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ผ้าขาวบางในการทำให้ไข่แดงแตกค่ะ แล้วก็จะทำให้เนื้อไข่แดงของเราละมุน เนื้อเนียนสวยงามนะคะ ไม่ดราม่าเรื่องไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเราล้างมือจนสะอาดดีแล้วค่ะ ทำขนมไทยมัวใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดนะคะ เพราะว่าไข่แดงค่อนข้างลื่นค่ะ เสร็จแล้วก็นำน้ำต้อยที่เราแยกไว้ลงไปผสมกับไข่แดงเลยนะคะ ปุ้ยลืมถ่ายตอนเอาน้ำต้อยลงไปใส่นะคะ โรยไข่แดงลงไปในน้ำเชื่อมเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไป ฝอยทองจะขาดง่ายนะคะ เส้นออกมาก็จะไม่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะเกียบค่อยๆส่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ พยายามให้น้ำเชื่อมเยอะๆค่ะ ฝอยทองก็จะได้เป็นเส้นยาวๆสวยงามแบบนี้นะคะ ในส่วนของน้ำเชื่อม พอดีว่าแม่ปุ้ยทำไว้แล้วปุ้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ อัตราส่วนน้ำเชื่อม ใช้น้ำเปล่า สอง กิโลกรัม น้ำตาลทราย สอง กิโลกรัม นำมาเคี่ยวให้น้ำเชื่อมมีความเหนียวหนืดนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาเดือดแบบนี้เลย เราจะใช้สแตนเลสสำหรับโรยฝอยทองโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านปุ้ยขายขนมไทยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ครบเลยนะคะ ใช้เป็นกระทะทองเหลืองด้วย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกระทะที่เรามีได้เลยค่ะ วิธีการโรย โรยให้โดนน้ำเชื่อมเดือดๆนะคะ พยายามอย่าโรยทับกันค่ะ ถ้าทับกันฝอยทองของเราก็จะไม่เป็นเส้นสวยงามนะคะ พอเราโรยไข่แดงหมดแล้วก็ค่อยๆตีเขาออกจากกันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ส่งขึ้นมาแบบนี้ เส้นฝอยทองของเราก็จะยาวสวยงามเป็นแพรเลยนะคะ ฝอยทองที่ร้านของเราจะใช้เป็นไข่แดงของไข่เป็ดล้วนๆ ไม่ผสมแป้งนะคะ ก็จะอร่อย แล้วก็มีกลิ่นหอมของไข่ค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ